เสนอข่าวโดย ปลูกใจรักษาป่า เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันในจับประเด็นข่าวร้อนวันนี้กับดิฉันชนรัศมีงาทวีสุขค่ะติดตามประเด็นแรกนะคะกับการทำงานของคสช.ที่เร่งขอตัวนะคะส่งตัวนายจักรภพเพ็ญแขเป็นผู้ร้ายข้ามแดนยืนยันนะคะว่าไม่ได้กลั่นแกล้งโยงอาวุธสงครามแต่ย้ำว่ามีหลักฐานชัดเจนค่ะโดยการประชุมติดตามสถานการณ์ประจำวันของคสช.วันนี้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรเลขาธิการคสช.เป็นประธานการประชุมโดยกำชับให้ส่วนงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการตอบโต้นายจักรภพเพ็ญแขตามที่ศาลทหารออกหมายจับและจะขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนในข้อหามีอาวุธสงครามไว้ในครอบครองเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบว่าคสช.ไม่ได้กลั่นแกล้งแต่เป็นการดำเนินการไปตามพยานหลักฐานที่มีการซัดทอดไปถึงค่ะ ขณะเดียวกันนะคะในประเด็นนี้นะคะคุณผู้ชมนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่ายังไม่สามารถจะประสานเพื่อขอส่งตัวนายจักรภพเพ็ญแขในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนได้เพราะไม่มีข้อกฎหมายแต่กำลังดำเนินการหาช่องทางส่วนความคืบหน้ากรณีถอนพาสปอร์ตบุคคลที่ขัดคำสั่งเรียกมารายงานตัวของคสช.รวมหกคนที่มีนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรวมอยู่ด้วยนั้นเป็นไปตามกฎหมายค่ะ ขณะที่วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่มีการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรเลขาธิการคสช.เป็นประธานที่สภาความมั่นคงแห่งชาติทำเนียบรัฐบาลที่ประชุมได้รับทราบการบริหารจัดการโครงสร้างแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่โดยเน้นการบูรณาการแผนการงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งสมช.กรมน.และสอบต.เพื่อให้สอดคล้องกับการบริหารราชการในปัจจุบันซึ่งแผนสามปีที่กำหนดไว้ยังไม่สามารถดำเนินการได้ต้องรอรัฐบาลใหม่ก่อนจึงต้องใช้แผน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจัดความสำคัญเร่งด่วนมี เก้า วัตถุประสงค์โดยยึดหลักให้แต่ละหน่วยงานทำงานอย่างบูรณาการและเพิ่มหน่วยงานศาลเข้ามาค่ะ มาดูเรื่องของการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวนะคะวันนี้พลเอกสิริชัยดิษฐกุลเสนาธิการทหารในฐานะประธานอนุกรรมการจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์พร้อมด้วยปลัดกระทรวงแรงงานและเอกอัครราชทูตสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยเดินทางตรวจความเรียบร้อยศูนย์บริการแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จหรือว่า One Stop Service แห่งแรกที่สมุทรสาครซึ่งเป็นศูนย์บริการอย่างครบวงจรใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะแล้วก็เปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งหลังจากได้รับใบอนุญาตทำงานชั่วคราวแล้วนะคะแรงงานต่างด้าวต้องเข้าสู่ขั้นตอนที่สองนั่นก็คือการไปตรวจสัญชาติหรือพิสูจน์สัญชาติภายในหกสิบวันที่ได้รับใบอนุญาตชั่วคราวและนำพาสปอร์ตไปขอใบอนุญาตทำงานเป็นเวลาหนึ่งปีซึ่งขณะนี้ก็เล็งจะเตรียมเปิดศูนย์อีกยี่สิบสองจังหวัดก็จะเน้นพื้นที่ที่ติดชายทะเลก่อนนะคะ โดยนายวินหม่องเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยก็กล่าวนะคะว่ารู้สึกยินดีและมีความดีใจนะคะที่เห็นว่าประเทศไทยนั้นเปิดศูนย์ One Stop Service ทำให้แรงงานเมียนมามีความปลอดภัยแล้วก็ทำงานได้อย่างสงบสุขและในอนาคตหากไทยจะดำเนินการอย่างไรเมียนมาก็ยินดีให้ความร่วมมือค่ะโดยนายศรีศักดิ์พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศปฏิเสธรายงานข่าวบริษัทต่างประเทศในยุโรปและก็สหรัฐอเมริกาจะระงับการสั่งซื้อสินค้าอาหารทะเลของไทยจากปัญหาการใช้แรงงานผิดกฎหมายว่าไม่เป็นความจริงนะคะล่าสุดสมาคมผู้นำเข้าสินค้าอาหารทะเลอเมริกายังให้ความมั่นใจว่ามาตรฐานสินค้าอาหารทะเลจากไทยส่วนการเดินทางเยือนกัมพูชาระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง กรกฎาคมนี้นายศรีหศักดิ์ระบุว่าจะได้เข้าพบหารือกับสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาถึงการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวของไทยด้วยค่ะ ขณะที่วันนี้นะคะหลายหน่วยงานสนธิกำลังค่ะตรวจจับไม้เถื่อนได้หลายพื้นที่เลยนะคะเริ่มจากที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยมีอธิบดีกรมป่าไม้นะคะสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองเข้าตรวจบริษัท พี อาร์ รุ่งเรืองจำกัดที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการจับกุมไม้เถื่อนในเขตจังหวัดสมุทรปราการและผู้ต้องหาก็ซัดทอดว่าซื้อไม้มาจากบริษัทดังกล่าวซึ่งนำเข้าจากเพื่อนบ้านโดยผิดกฎหมายตรวจสอบนะคะพบไม้กระยาเลยแปรรูปอำพรางเป็นสิ่งประดิษฐ์อยู่ในโกดังจำนวนมากซึ่งนำเข้ามาจากประเทศเมียนมาได้มีการยึดไม้แปรรูปทั้งหมดไว้ตรวจสอบแล้วค่ะ อีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครพร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ผู้บังคับการกรมการทหารสื่อสารที่หนึ่งค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินแถลงผลการตรวจยึดไม้พยุงได้จำนวนมากค่ะจากรถบรรทุกที่ขับเข้าไปจอดในโครงการ เจ อาร์ Park นะคะ ด้านกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดขอนแก่นปฏิบัติการปิดล้อมเครือข่ายค้าไม้พยูงที่อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะสามารถที่จะจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นร่วมขบวนการรวมสี่คนหลังจากที่มีการขยายผลนะคะก็พบว่ามีนายทุนชาวเวียดนามเดินทางเข้ามาตีราคาไม้กับนายหน้าชาวไทยถึงในพื้นที่เลยนะคะ ส่วนกำลังทหารอสจังหวัดสมุทรสงครามเข้าตรวจสอบบ้านไม้หรูศาลาหกเหลี่ยมต้องสงสัยกลางสวนมะพร้าวที่หมู่หนึ่งตำบลบางกระบืออำเภอบางคนทีของนายบุญส่งจันทรเจ้าของฟาร์มไก่ไข่ในเขตดอนเมืองพบว่าบ้านนั้นนะคะใช้เสาหลายขนาดเลยนะคะจำนวนมากเจ้าหน้าที่สั่งอายัดห้ามเคลื่อนย้ายแล้วก็นัดให้เจ้าของบ้านนำหลักฐานมาแสดงในวันพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามอีกหลายประเด็นที่ประชาชนรอคอยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดวิทยุชุมชนอีกครั้งหนึ่งว่าขณะนี้นะคะหลังจากที่คสช.ได้ให้กสทช.ไปดำเนินการนั้นจะมีการเปิดให้ได้เมื่อไหร่รวมไปถึงเรื่องของคูปอง set top box วันนี้มีความคืบหน้าอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ปลัดคลังเข้มขอความร่วมมือผู้ค้ารายใหญ่ที่ทำสัญญารายปีในการรับซื้อสลากกินแบ่งกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขายไม่เกินใบละ แปดสิบ บาทเพราะรับไปใบละ เจ็ดสิบสาม บาทเริ่มลองขายงวดออกสลากวันที่ สิบหก กรกฎาคมคูรายย่อยที่รับโควต้าและนำไปขายให้กับยี่ปัวและรายใหญ่รับซื้อไปร่วมชุดจะถูกยกเลิกต่อสัญญาในปีต่อไปทันที รองผอ.รมน.เชียงรายนำกำลังหลายหน่วยตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยนางแลป่าดอยยาวและป่าดอยพระบาทบริเวณบ้านปูไข่หลังได้รับเรื่องราวร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มนายทุนบุกรุกพื้นที่ป่าก่อสร้างรีสอร์ทพบรีสอร์ทหรู สิบเอ็ด แห่งอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เตรียมดำเนินคดีกับกลุ่มผู้บุกรุกทั้งหมด ผู้ว่าสระบุรีพร้อมหน่วยงานด้านความมั่นคงเข้าตรวจสอบโรงโม่หินของบริษัทซีวิลเอนจิเนียริ่งจำกัดพบว่าแปลงที่สามหมดสัญญาสัมปทานการขอโดยสิ้นเชิงจึงเข้าข่ายการละเมิดบุกรุกจึงยึดอุปกรณ์การขุดเจาะและรถแบ็คโฮเพื่อดำเนินคดีพร้อมลุยตรวจสอบอีกเจ็ดแห่งตามนโยบายของคสช.